ครับเบิ่งนกปากห่านพี่น้องครับ เห็นคนมันก็บินหนีพี่น้องครับนะ เบิ่งหมากม่วงครับ พ่อหมากม่วงพี่น้องครับ ครับหมากม่วง เบิ่งนู่นนี่พี่น้องครับ อุ้ยพี่น้องครับ กำลังสิสุกพี่น้อง หมากม่วงนู่นนี่พี่น้อง สุกงามหลายให้ ป๊าดพี่น้องครับ ดกดกพี่น้องครับ ม่วงช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องครับ เบิ่ง ถ้าพี่ก็จะเป็นหมากลำไยพี่น้องครับ หมากลำไยพี่น้อง โอ้ งามงามพี่น้องครับ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องครับ สุกไว้บุ หมากป่าเขาพี่น้อง นะครับ กำลังสิงาม กำลังสิเขียวพี่น้องครับ เฮ็ดสองสามงานก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นนะครับ พุ่นนะ พุ่นนะ ป่าเขา นกจิกโจก นกหยังบุพี่น้องครับ ตัวสีเหลืองๆ นกกินปลาพี่น้องครับ เป็นธรรมชาติหลายครับพี่น้องครับ สายน้ำจะมันงามเลยให้พี่น้องมันนะครับ อู้ยพี่น้องครับ เป็นธรรมชาติคักให้ พุ่นนะครับ ปูปลาหน้าเหี่ยว อีสานบ้านเฮาพี่น้อง งามงามพี่น้อง พุ่นครับ เบิ่งนกปากห่านพี่น้องครับ เห็นคนมันก็บินหนีพี่น้องครับ เต็มบ่อเลยพี่น้อง พุ่นนะ อุ้ยพี่น้องครับ จะมันงามคักให้พี่น้อง งามงามพี่น้อง พุ่นครับ นกปากห่านพี่น้องบินมา ธรรมชาติหลายพี่น้องครับ ครับ ภูเขาสูงเลยพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้มันตกพี่น้อง พี่น้องครับ กินได้แล้วพี่น้องครับ ปลูกหอมไปพี่น้อง หอม เทิงคูสาพี่น้องครับ ปลูกหอม ใบกะเพราพี่น้อง บักฮุ่งพันแคะ ถ้าพี่น้อง งามบ่พี่น้องว่า ครับ นกปากห่านพี่น้อง เห็นแต่หัวขาวๆ อูหลูพี่น้อง ผู้พี่น้องครับ หมากม่วงไหม สิได้เอาไปกินจักหน่อยแล้วพี่น้อง ไปนี่พี่น้อง เอามีดแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ หมากม่วง ไว้สิไทยเอา เนี่ยครับ เฮาปลูกอยู่ปลูกกินนำไฮ่นำนาพี่น้องครับ ปลูกข้าว บ่อน้ำธรรมชาติหลายพี่น้องครับ บ่อน้ำครับ ธรรมชาติบ่อน้ำครับ บ่อน้ำ อุ้ย งามหลายครับ เป็นผักอีหุ่มครับ ผักอีหุ่ม หน่วยใหญ่เด้อเนาะ ผักอีหุ่มพี่น้องครับ เขียวองตรงงามหลายพี่น้องครับ งามผักงามเพิ่นขึ้น งามงามพี่น้องครับ ทางเทิงเพิ่นก็ ตาแล้วก็ไปตัดหญ้าทั้งคือแท้เลยพี่น้องครับ ให้มันสะอาดพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องกดแชร์กดติดตามกดถูกใจ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้สวัสดีครับ